เอาละครับผมวันนี้นะครับก็มี Ford Ranger เข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับผมตัวนี้มี Caddy Boy มาให้ด้วยกับรถปี 2016 นะครับผมคันนี้เป็นเครื่อง 2.2 ดีเซลเป็นตัว XLS นะครับผมคันนี้ได้เป็นรถบ้านมือเดียวเลยแล้วก็ได้รถเป็นรถไมล์น้อยนะครับผมเดี๋ยวรายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็พาชมกันครับผมไปกัน มาเริ่มต้นที่ด้านหน้านะครับผมในหน้าเดิมๆนะครับผมไฟหน้าใสกิ๊บๆมาพร้อมไฟตัดหมอกคันนี้พิเศษอย่างหนึ่งครับผมป้ายทะเบียนนะครับ1ทล9878 เลขมังกรสวยๆมงคลเลยครับผม ในส่วนของล้อนะครับผมคันนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานขอบ 16 นะครับผมพร้อมกับยางดันลอปปี 20 ยางปีเก่าแต่ดอกยางยังเหลือบานเลยครับผม ต่อไปพาชมสีรอบตัวรถกันนะครับผมคันนี้ได้เป็นรถสีเทานะครับผมสีสวยสีเต็มนะครับผมเอาไปไม่ต้องเก็บอะไรแล้วนะครับผม เดี๋ยวแวะชมตัว Caddy Boy กันนิดนึงนะครับ ภายใน Caddy Boy นะครับผมก็สวยๆนะครับผมแอร์หลังใช้งานได้ปกตินะครับผม ช่วงล่างนะครับผม คันนี้ได้ช่วงล่างเดิมนะครับผมสวยๆเลยครับผมล้ออะไรยางไหลอยู่ด้านล่างนี้นะครับผม สีฝั่งซ้ายของตัวรถก็สวยเช่นเดียวกันนะครับผม เดี๋ยวต่อไปนะครับผมเดี๋ยวพาชมหลังคาครับผม สีหลังคานะครับผมยังฉ่ำๆอยู่เลยนะครับผม มาส่วนภายในนะครับผมคันนี้ได้เป็นภายในสีเทาดำนะครับผม สวยๆหล่อๆดุๆครับผมเบาะเป็นเบาะผ้านะครับผมสภาพไม่มีขาดไม่มีฉีกนะครับผม เดี๋ยวไปทำการสตาร์ทให้ดูครับผม ครึ่งเดียวติดนะครับผมไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ 107,000 โลเท่านั้นนะครับผมพวงมาลัยคันนี้ได้เป็นพวงมาลัยมัลติเลยนะแล้วก็คอนโซลสวยๆแบบนี้เลยครับผม ตัววิทยุใช้งานได้ปกตินะครับผมระบบแอร์ใช้งานได้ปกตินะเกียร์ก็เป็นเกียร์กระปุกหัวเกียร์สวยๆเลยครับผม ต่อไปนะครับไปทำการเปิดแคปให้ดูนะครับผมคันนี้เป็นแคปเปิดได้นะ ข้างในแคปก็สวยๆเลยครับผมสะอาดสะอ้านครับผม ไม้ส่วนห้องเครื่องนะครับผมตอนนี้นะห้องเครื่องเดิมๆเลยครับฝาหน้าเดิมน็อตไม่ขยับนะครับผม แก้มเดิมนะครับผมคานเดิมทุกอย่างเดิมๆไม่เคยแกะนะครับผม ดูเครื่องยนต์นะครับผมเครื่องยนต์นะครับไม่ดังไม่ควันไม่เยิ้มนะครับผมเปิดให้ดูครับ สวยๆเลยครับผม ก็จบการรีวิวสำหรับ Ford คันนี้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้นะครับผมค่าตัวก็อยู่ที่ 259,000 บาทนะครับผมจบสดไม่มีแวตนะครับผมจบราคาไหนราคานั้นเลยมีฟรีดาวน์นะครับผมผ่อนได้ยาวนานสูงสุดถึง72งวดนะครับผมสามารถมาดูรถตัวจริงได้ที่ซอยสวนสยามซอย 16 นะครับผมติดต่อมาได้ที่เบอร์ 097 075 5883 ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสครับผมโทรมานะครับผมแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ